อันลูบทางให้มันเรียบๆ เดี๋ยวมันออกบ่ได้ ลูบไปทางพุ้น ฝนลูบ ฝน บ่ได้ยินครับ เสียงรถไถดังครับ รถไถแต่งครับ รถไถแต่ง Kubota L50 ครับ เบิ่งทางรถครับพี่น้อง สิบ่ให้รถติดจั่งใด <laughs> ดินก็เปียก ดินเอามาถมก็เปียก นี่แหละครับ งานหน้าฝนช่วงเดือนสิงหา ฝน ลูบยาว ลูบยาวไปพุ้น สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้ำฝนดั้มซิ่งครับ วันนี้หน้างานอยู่แถวในเมืองครับ อีก 2 กิโลเข้าในตัวเมือง วันนี้มาวิ่งร่วมกับทีมงานเสรีเป้ธีรพงศ์ครับ เสี่ยเป้ครับ มากับเสี่ยเป้ เสี่ยเป้โทรเอิ้นแต่มื้อเช้านี่ก็เลยมาแล่นซอยเพิ่นครับ ระยะทางถือว่าโหดครับ ระยะทางไปกลับ 22 กิโลครับ ขาละ 10 กิโล ถือว่าไกลเอาเรื่องฮะ ฝนแต่งทาง แต่งทาง เฮ็ดรถติดแล้วก็ต้องแต่งทางครับ ดัน ดันลูกดัน ตอนนี้หมู่ก็บ่ทันมาครับ พักเที่ยง หมู่พักกินข้าวอยู่ ขี้ดื้อครับ ขี้ดื้อมาก่อนหมู่ รถติด ไคแน่แต่เพิ่นเอากุญแจรถไถไปให้ครับ บ่ซั้นล่ะงานงอกครับ คาแต่เฮ็ดคลิปหลายรถติด เกือบได้ความยาก อย่าลูบออกไป อย่าลูบออกไป ปรับให้ทางเรียบก็พอครับ พอได้รถแล่นออก พอได้บ่วางกับดักหมู่ครับ เดี๋ยวหมู่มา มาติดฮอย เฮาติดอีก เดี๋ยวได้เรื่อง <laughs> โอ้ย เมื่อย เมื่อย เหงื่อแตก เหงื่อแตนเบิด
อย่าหาทำนะ
เฮ็ดคลิปเฮ็ดคลิป <laughs>
ไม่ต้องแล้วนะไม่ต้องเอาคลิปแล้วเมื่อย
เป็นไดล่ะ
เหงื่อแตก
เป็นไดล่ะยากนำเฮ็ดคลิปหลาย
เออ
เบิ่งเบิ่งรอยรถลงติล่ะพู้น รอยรถลง
บ่ผมแล้ว
เกือบส่ำหัวเข่าพู้นน่ะ
โอ้ยฟาดผีว่าหันนี่เห็นมัน ฟาดผี
อืม
มันเลย
เกือบบ่ขึ้น
เศร้า เอาละ FC ที่ตอนฝนเถอะให้เราเห็นคลิปอีกเถอะมาแล้วอย่าเห็นเล่นอย่าเห็นเล่นเล่นมามันบ่เป็นตะเล่นดินอันนี้ เมื่อวานนี้คันแรกก็ติดเสียเป้ว่าคันแรกก็เกือบบอกบ่ได้ว่าซั่นคันสีเขียว
นี่แหละมันจั่งได้ดัน อืม ดีเด้อเลาถิ้มกุญแจรถไถไว้ให้อยู่
เออ
ซั้นแม่นแย่
โอ้โหโอ้โหต้องเช็ดตีนด้วยเนี่ย
<laughs> ครับขอบคุณที่รับชมครับทุกท่านครับ ไปครับเราไปทำเที่ยวต่อ ไปขี่ออกไปเลยเดี๋ยวนำก้นไป
ที่ดินเต็มรถจะ
อืม
เอาห้อยเก่าเถอะ
เกือบ เกือบแย่แล้วไหมล่ะ เอาออกมาเลย นี่ครับทางบวมครับ ดินเปียกฮะ ดินเปียกทางบวม ต้องแบบแล่นแล่นมาแล้วก็ต้องเอารถไถแต่งทางครับ แต่งทางตลอด เพื่อ สิบ่ได้วางกับดักหมู่ครับ ฮะ เปลี่ยนคนขับแล้วบ่ ฮ้อน <laughs> ขนาดว่าแดดบ่ออกนะเหงื่อซึมเลยนะ
ซึมนะเล่นทางเนี่ย
อืม
ใครเป้าหัวดุด
<laughs>
ลังไอ้ล้อหลังติดก็บ่ลำบากใจซ้ำหน้าติดแต่บอกไว้ก่อนนะ
เออ
รู้ไหม
เหงื่อซึมเลย
ว่าแล้วก็เลย
โอ้ร้อน แต่ เปียกเบิดละ
จื้อบ่
บ่จื่อหรอก
ไม่จื้อหรอก แต่ติดอีกบ่สินั่งเบิ่งนะบอกไว้เลย
อืม
ถ้าติดอีกสินั่งเบิ่ง
ได้ครับซอย
อ่านเขาซอยนะ
ถ่ายให้ครบ8 นาทีเลย
เดี๋ยวจะให้อ้ายขับซอยนะคะอย่าลืมแวะเอาเที่ยวนะ แวะเอาเที่ยวอยู่เมืองเลยค่ะ
เรื่องฝนสิท่าอยู่นี่ ท่าดันดากให้หมู่
โอ้ยหมูมาสิติดหมูหู
ท่าขับรถไถดันดากให้หมู่อยู่นี่
หมูหูว่าต้องบืนแบบว่าทันอย่างเดียวนะเอาเที่ยวเด้อเอาเที่ยว เอาเที่ยวลูก
หาค่าน้ำมันกับค่าแอร์มื้อนี้
ในบูนี่
ฮ้อน ไปเอาตั๋วเฮา รับตั๋ว
ไปรับตั๋วเที่ยว
บ่มีไผฮู้มาฮู้ซ่าเลย รถติด อยู่หน้างานก็บ่มีคนครับ
ดีนะยังมีกุญแจอันรถไถ
แล้วก็ใครว่าเฮามาสองคน ขับรถเป็น
แต่ฝนขับรถบ่เป็นนี่บอกว่าเลย เฮ็ดเล่มเลียหั่นนะ
หาหมู่แล้วจักหมู่สิมายามใด
เที่ยว ตั๋วเที่ยว ตั๋วเที่ยว มีผลไม้ด้วย แป๊บนึงนะคะ ค่าตั๋วเที่ยว
ครับ
เอา เราบ่เห็น เราบ่เห็น
ครับ รถติดครับเนี่ย
เพิ่นก็เลยสิว่าอีน้อยๆ มันขับรถบ่เก่ง <laughs> บ่เป็นหยังค่ะ เอาคลิป เล่นท่อเล่นไปเล่นมาเป็นไหน
แม่เราถามว่าพากันเฮ็ดหยังมาหั่น <laughs> โอ้ย ละดันดากอยู่ เพิ่นก็บ่ย่างมาส่องเบิ่ง
เพิ่นก็สิส่องอยู่แล้ว เพิ่นเลยถามว่าหั่น ส่องอยู่เฮือนนะ
โอ้ย
ส่องอยู่เฮือน เออ ขับรถไป หาแล้วหาอีกเท่านี้
เพิ่นเฮาก็มา กินข้าวเฮาก็เลี้ยว เฮาก็มา
เขาก็สิว่าคือนานสอดกลับไปแท้ ติมาเล่นอืดๆ อยู่นี่พุ้น มันเล่นท่ายาก
ชอบทำให้รถติดครับเนี่ย แล้วถ่ายคลิป ผมว่ามันสนุกดี
<laughs>
ในติ๊กต็อกเขาว่าวะ
บ่แม่นหยังเด้ สนุกอยู่ น้ำมันมันบ่สนุกนำติละ มา โอ้ย ทางมา เออ
หมด
นั่นอย่างเดียวเลย สำหรับคลิปนี้นะคะ ทุกคนก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ช่อง YouTube น้ำฝน ดั้มซิ่ง แล้วก็เพจน้ำฝน ดั้มซิ่ง V2 แล้วก็ช่องแรกด้วยนะคะ ทุกคนดูดีๆ นะคะ เพจปลอมเยอะมากนะคะ ทุกคนก็ฝากติดตามด้วยนะคะ ก็ฝากกดแบบว่าเข้าไปเบิ่งให้ยอดวิวมันได้หลายเด้อ เป็นกำลังใจให้เราสองคนเพื่อจะได้เฮ็ดคลิปต่อไปให้ FC เบิ่งนะคะ เอาบ๊ายบาย FC หน่อย บ๊ายบาย